สวัสดีค่ะ มาพบกับกิ๊กจากกลุ่มบริษัท Sand and Soil นะคะ พบกันในวันเริ่มต้นฤดูร้อน แดดแรงๆแบบนี้ คนเมืองอย่างเราก็ต้องจัดทาครีมกันแดดกันหนักๆหน่อยนะคะ และสารสำคัญตัวหนึ่งที่สำคัญที่ทำหน้าที่ป้องกันรังสี UVA UVB ให้เราก็คือไทเทเนียมไดออกไซด์นั่นเอง วันนี้เราจะพูดถึงไทเทเนียมไดออกไซด์แร่ธรรมชาติที่อยู่คู่โลกมานาน แต่เพิ่งจะมีการนำมาใช้เมื่อ100 ปีที่แล้วนี่เองค่ะ ไทเทเนียมที่ใช้กันอยู่จะมี 2 ชนิดคือ 1. ผลึกรูไทล์เป็นชนิดที่พบมากที่สุดในธรรมชาติ ผลึกมีสีขาวโทนแดง ทนทานต่อความร้อนสูง ดูดซับรังสี UV ได้ดีค่ะ และ 2. อนาเทส ผลึกสีขาวโทนฟ้า มีคุณสมบัติการกระเจิงแสงที่ตกกระทบได้ดีเยี่ยม มีแรงดึงดูดติดผิวได้ดีมาก นอกจากนี้ในการนำไปใช้งานยังต้องดูเรื่องความละเอียด ซึ่งมีเกรดทั่วไปละเอียด 200-325 เมตร และนาโนไทเทเนียมออกไซด์ขนาดเล็กกว่า 100 นาโนเมตรค่ะ มาดูประโยชน์ของไทเทเนียมไดออกไซด์ในผลิตภัณฑ์ต่างๆกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากใกล้ตัวกันเลยนะคะ ก็คือเครื่องสำอางนั่นเองค่ะ จะมีครีมบำรุงผิว ครีมกันแดด แป้งรองพื้น ด้วยคุณสมบัติทึบแสงสะท้อนรังสี UV ได้ดี และไม่เป็นอันตรายต่อผิว แต่เน้นนะคะ ต้องเลือกที่มีความละเอียดมาก เป็นนาโนไทเทเนียมเท่านั้นนะคะ 2 ค่ะ ก็คือใช้ในการเคลือบอาหารเพิ่มความน่ารับประทานและป้องกันการเหนียวติดกันค่ะ 3. ใช้เป็นพิกเมนต์สีขาวช่วยในการสะท้อนความร้อนในอุตสาหกรรมสีค่ะ 4. ใช้เป็นสารเคลือบสำหรับอุตสาหกรรมพลาสติก แก้ว กระเบื้อง กระจก ด้วยคุณสมบัติยึดเกาะและเคลือบติดผิวได้ง่าย ทนต่อการกัดกร่อนและฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้เข้ากับกระแสรักโลกเลยค่ะ เป็นสารกึ่งตัวนำไฟฟ้า โดยการเคลือบบนแผงโซลาร์เซลล์ ไทเทเนียมจะทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงแดดเป็นพลังงานไฟฟ้าให้เราค่ะ ประโยชน์หลากหลายแบบนี้ ความต้องการในการใช้ไทเทเนียมทั่วโลกจึงเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นขาขึ้นของไทเทเนียม ราคาจากผู้ผลิตจึงเปลี่ยนกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะ บริษัทซอยพัฒน์ผู้นำเข้าเคมีภัณฑ์จากต่างประเทศ มีไทเทเนียมไดออกไซด์คุณภาพดีจากประเทศเกาหลีจำหน่ายค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม สนใจสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ง่ายดายตามเบอร์โทรหรือเว็บไซต์ด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ